ไม่วะที่สู้บะ
ไหนมาดู
กัดว่าไอ้ทุนปัก
ก็ว่า
กะวางมัน
หันไปนั่นไหน
มาได้ตัวมัน
ปักก็เฮ้ยปักก็ออกรถมันก็ผ่านมันก็นะอะไรนะมันก็
อะตัวเฮาก็เล็กๆไงไม่ได้เละเอ็มหมูในน้องแล้ว
คือทำอยู่จำกันนั่นก็ว่า
มันแบบพ่อม
ยังไม่ได้แหละ
มาได้ซื้ออันสูงนี่มาบอกกูทองอะ
อย่าไปส่งในกองใครหัน
ก็ว่า
มาได้ตัว
เหมือนเสื้อ
มันเรา
เองนั่นก่อนเนอะ
ในเจ็บ
ก็ว่า
เงื้อจะเบกเนาะด้วยคนทอง
มันใจคนทองไม่ได้บรรลุแน่
มันเล่าไอ้เหลา
ๆมันเราหัน
มันถึงเสือด้วยโยนเล่าไอ้ก่อยนั่นน่ะ
นั่นนะว่า
ก็ว่าหันบรรลุนี้หัน
เบอร์ได้ดีฮักด้วยตัวคิงเขาเลยคิงเกินไม่รู้
นั่นน่ะมาโดยมาได้ตัวมัน
ไม่ได้กันแต่งตัวจัง
แต่ตัวปกติเมื่อนั่นแหละ เตียงตองเตียงหึง ก็ถามมันเตียงหนึ่งคนนั่งยิง นั่งสาวกวนกวนน้อง อย่างก็เจ้ายิ่งอ่อนกวนกวนน้อง
ว่ามีเพียงในก็ต้องจำเป็นปุตโตกันก็เฮาพอซื่อสัตย์ต่อกันก็เรียนก่อนมั้ง
กูด้วยน้องผี
ไอ้ทุนวันนั้นก็รู้สู้บ่สุภาพเฮ้ย
ใช่มากก็ไอ้ก็ใกล้ตัวหน่อยลำพี่นะ
มันก็บ่สุภาพนะให้อยู่ร่วมกันเยอะก็หาซื้อหาผ่อนรถจำกันให้เยอะก็
ก็ค่อยตัวแต่ก็กู
บ่สุขใครกลางอะไรก็อะไรก็ส่งให้เยอะก็แต่ว่าให้เหมือนจังว่าเขากะหรี่ยังน้องให้เขา แบบห้ามเหมือนจังว่าห้ามนั่นห้ามมีกันห้ามเหมือนจังว่าก้นมีไหนก็แต่ว่าเขาก็หักสูง
แน่ถึงขนาดเอาศพมาเข้าฉากเพราะอยากให้หนังสมจริง
เกี่ยวนะเพราะฉะนั้นนะก็ว่าเห็นนั่นก็เลยรู้ว่า ต้องลงมาเปิด
ข้อแปมไปเปิดเผยก็นานๆมากเลย
มาเบียงว่าเพราะมันหักกันในพง
ไม่ส่งค่ากูเกิล
สุดทางว่ามันหักกันในพงในสุดทางว่ามันพิษกันเทงกันน่ะนะไหนเขา
ด้วยด่าเหมือนเปิ้นหักกันเหมือนพี่คำนองเขาเหมือนไอ้นั่นเขานั่น เปิ้นเป็นเซดีไอดอลลงว่าเปิ้น
มันผิดกันเองก็
โลลีเตอร์
นั่นเนาะ
ก็กู
มันผิดกันเองก็เถียงกัน มันก็ด้วยทุนกันมันไปลืมเม
มันก็ไม่ก็ตัดไม่ก็นั่นพยายามคุยละตองกะให้มันก็ได้ตัดใจแล้วแหละก็คือแบบเขาพิสูจน์ว่าเขาพิสูจน์ให้เขาหันว่าเขาหักเขาอ่ะแบบ
เดี๋ยวก็ลืมมือ จ้องเลยหมอว่าไอ้ทุนกักนั่นงู
มีคน <laughs> มันก็วนเก่งก่อนก้า
ขนาดไอ้ยา หมอว่าด้วยไอ้ยาลูก
มันก็แบบมี บางวันบางเอิ้นเจิงเขาหลัดต่อเขานึงว่าในกินข้าวว่าเจ้านั้นเจ้าไหนก็ค่ากัดหนาให้นั้นเขาก็แบบไม่ใจเขาอยู่กับอยู่บ้านเพราะเขาเจิงเขาผิดกันมาให้เขาก็เหมือนแบบเด็กขึ้นอึ้งนึกถึงแล้ว อย่างเมื่อก่อนให้นั้นในเอ๊ะนั้นว่างเขาเจ้านั้นเจ้าไหนว่าลาก็เฮ็ดเจ้านั้นเจ้าไหนตองอ่ะว่ามันลียาจะว่าไอ้เนี่ยเขาก็เลยขึ้นมาพูดในขึ้นแบบปุ่มตัวก็ให้เขาให้นั้นได้
เมก็หันคนใจละ
เนี่ยเมาล่มหล่อมาก็มันก็มีไง
เอียวก็ไม่เอากูกันร่วมบ้านเมเก่าเรียกว่าซื้อได้ฮะกูสุนัขใจเฮาไหนไหนไหนฮะบอกให้หักสุกะคือเนี่ยบางมันก็
กวน
อย่าไปมาลงมาร่วมกันเจ้าไหนก่อนนะ
ใจตีมันก็ดินเขาย้ำเจ็บมันนักหนาเลยมันก็มีอ่ะมันเหมือนเข้าไม่ยิงไงเขาว่าเป้าไปป้อ
มันดีว่ากำเจ็บกำนั่นฮะ ไอ้ชามกับเฮ็ดหีไอ้นั่นป๊บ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 ไถลุกมาในเกาอ่ะ
เจ็บหรือนะ
ก็แค่เจ็บเห็นนั่นก็โดนให้วันไป
เออนั่นก็ตั้งสองผายต้องอำผายเออเขาก็ฮู้เออเขาก็เจ็บมาฮู้ว่าน้ำใจก้นใจในมันเป็นจังนั้นจังไหน
ก็วางมัน ก็วางมัน
อย่าทำก้นใจก็มึนนั่นมึนในเขามาแง่มาให้นั่นน่ะป้องแง่ดินเขาฮักเตๆก็
เออ ก็วางมัน เมื่อมันเจ็บก็มันก็ยามเจ็บมากก็ไม่เมื่อไม่เห็นไหนฮะกี่ก็ละมันเลยวางก่อนเนี่ยเนาะ มันเอาโลอันมาเต็มสดนั่นถ้าไปพิษกันอย่างนี้มั้ง อันมาสดจิบได้นะครับอย่างนั้นนั่น
ผาไอ้ทุนน่ะ
อันเต็มลงมากันนั่นเออย่อก็วางมันพอสุ่มเคยฮ่าฮ่าก็เขาก็เลยหักก็แนมันก็รักกันน้ำมัน
ไอ้ทุนห้าไหน
มาเขาปวดหัวนะ
ก็ว่า สุ่มเอออันนั้นเป็นบทแล้วว่าสู่เป็นแม่ในสุ่มต้องโหลดตักกะหาเขาน้ำให้นั่นแบบเออคือ ตอบฉันในกำก็คิดกับว่าเออเจ้านั้นเจ้าไหนน่ะไปคิมกับเขาน้ำให้นั่น กันหนึ่งอันหนึ่งอันนี้ก็ใช่อะ
ก็กันพยายามย้ำ ให้ยุ่มให้โคมาเฮ็ดร่องก็ว่าเขาเฮือสูเขาใครอยู่ก็เลียวเนี่ยว่า อ๋อเกาเลยเจ็บเนาะ
ถ้ามั่นใจเรามั่นใจว่าเขาเฮ้ยเขาเคยอยู่ก็เยอะก้นใจเนี่ย
ที่ได้ก็หาก็ใหม่ได้ปะ
เขาแค่ว่าจังนั้นเออบางปอกเขาที่เขาว่าลำคาญนะจังนั้นจังไหนอันเนี้ย
วันที่23มันเกิดเขา
มันเกิดมันก็ย่อมมีหังบันเมาอ่ะ
เดินไหนกะ
อืมอืมมีหัง
ก็ได้เตรียมสะพายปัน
น้ำท่อม เฮ้ยน้ำท่อมหาขวดเกย
โอ้ชิดิกำกินน้ำท่อม
สุมมั่งกินก็เขากินรู้มาเดี๋ยวเอาเมาว่ากับจะเนาะ
ม้วนเกิดแต่ก็มีของคนยังปันทำกินน้ำท่อมก็ได้เอาน้ำท่อมซาเขียว3ขวดในโอกาสจุ้งยงก็ มืออยู่ใกล้กรุงเทพได้เปิ้นกินน้ำท่อมกำนำไงเนาะ
อันเป็นมากมากมากรู้
มันหวาน
ไม่หวานก็มาเต้ยเพื่อนๆที่อันมาร่วมงานมึงได้ไรเปิ้นกินน้ำท่อมนำนำ
ว่าเลยให้บันเพื่อกินอีหังล่ะฮะเว่ก็มาใครกินก็
เว้นเห็นเราก็เปิ้นกินน้ำหังรุ่นเนาะ
กิน ก็หันส่งมันน้ำบันกินน้ำท่อมเว้ย
นั่นนะวะเนาะขนาดเป็นไอดอลใส่เปิ้นนั่งกินน้ำท่อมเนาะวันเกิดเปิ้นมานั่น ไม่ได้แค่ใส่เบี้ยใส่เหล้าเนี่ยเป็นเหล้าเบี้ยทำกินเป็นเต่งเก่ากำแต่วันเกิดก้นกิน
น้ำท่อมก็ เอาแงกเอาแงกทั้งแผงมันเลยเมื่อหา
ก้นกินใบเปียนะก็จะวันเกิดนอกตั้งอะไรเมื่อวันเกิดเก่าในก็นอกเด็กก็
เออนั่นแหละเขาว่ากินน้ำท่อมดีกว่า
ปรับมือวันเกิดก็ให้ดูใครเห็นกันในได้เปิ้นบ่เลยห้ามเก่ามา เนาะ
นอกเด้อเราเว้น่ะ
ป้อไก่ให้ที่ร้านในจนนอกเด้
กำบ่อ้อมาอ้อกับกูตีเด้อ
กำบ่ปีน้องๆมากำเปิ้นทำมาเว้นปัน100 200ก็ก้อยอยู่เป็นแก้วสอดอ่อนเป็นเราพิวๆอีก100 200ให้ไหนได้ดู แต่ว่ากินในก็เปิ้นทำมาเว้นปันวันเกิดมาอึกเอาอึกเอาในเนี่ยก็ได้
หลักใจ
อะเราผัววันเกิดก็มาได้เฮามา ลูกแกร้านนั่นมาขึ้นมาเขาผาไปก็บ่ได้เตียนลงมาไกห้องอาลงไว้เนาะ
อ๋อเราก็อยู่ว่ามีเงินเปียกพันหรอกนะมี20 บาท
มามันเงียบเกาใส่เฮกระเป๋าก็ใส่เฮ
ไอ้แล้วนั่นไปกวัดน่ะเงินมาเลยหมดเปียกพันมา3,000
3,000
3,500เดี๋ยว
กาหวงเกาเฮ
ผมมาจากปั่นเจ้ากระห้อง
มันก็มาใจก็มาฮับก็ กาหวง
ใจก็เลยรู้น้องจะมีหังเนาะ
เลยกาหวงเกาเฮ กาหวงเกาเฮ
ได้สักเขาทำใจเขาก็ดีกว่าใจก็ สั่งเขาทำใจเขา
อืมก็
สั่งเขาทำใจเขานี่กัน สร้างเขาทำใจมันเฮา
อืม
ก็ลีอยู่ห่ำใจก็ให้นันกากับใครเฮ็ดนั่นแน่
อืม
สัวกะห้องเลือนได้ออกก็กะเหือจนนั้นจะมาอะไรใจมันที่ไหนอ่ะ
ก็มาหัดใจมันก็ หักอะไรนั่น
มันจะว่าอะไรนั่น
บ่มีปัญญาก็จ่ายข้างก้อยเนี่ย เพราะว่าบ่มีนั่นน่ะก็ใจ
บ่มีรายใจจ่ายนำ
อืม
ใจกันก็ครึ่งอีกเนี่ย
เขาก็มานอนจำเขา เขาก็เฮ็ดหีเขาป๊บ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 
ตกไหนอยู่ว่า
ก็เขาอยู่จำเปาะจังเขามีเพื่อนเนี่ยอยู่จำห้องเดียวกันในอารมณ์มันนั่นนะก็อุ่นใจอ่ะ
ติเด้งก็แค่ทุนกักมาอยู่ก่อนนะ
เขา ต่าง ตั้งผายก็มันปรับปรุงกันได้ดีอ่ะ
อืมนั่นน่ะ มันก็เด็มไรนั่น
มันก็เดี๋ยวนะ
น่ารู้อีจังว่า
อีนั่นอยู่ห้องก็อย่างเขาจะต่อให้อะไรก็ก่อมหูก็ไม่อย่างอะไรมันก่อมหูให้เอานั่นกันไม่
เออ เอาแน่วางเขา
ซาอยู่จำกันแน่
วางเขาเจ้าของห้องเจ้าของห้องเดี๋ยวเจ้าของห้องเป็นผู้หญิงลงมาวันนั้นก็ติ๊ก
มันคุม กันเลยลีด้วยเนาะว่าอยู่จำกันแน่เนาะ
อืม
อาบุเพื่อนเก่าฮะอยู่จำกันก็เก่าหันไปยิงยุกกุดมาก็ได้ปลอกแปดกับเดียว
คงเหมือนลีเด้อ
<laughs> ก็เองอะ ผู้ยิงตั้งมาเลยนะก็ปลอกไปเดียว
แต่ว่าพอเขานับถือมันไอ้ผูเก่านั่นแน่ว่าแม่จริง
แต่มังก็นี่เขาอยู่จำกันเอาเฮ็ดเราละต่อสาวะนั่นจำปนมาจนนั้นกลมไว้มันก็ว่า
โอ้นั่นก็นอนจำกระเทยเนาะ
อีหลาในก็งือชุดเอาไว้เงียบโพกนะ
สิดิเฮ้ย สิดิว่ามีเก่าไอ้แน่ๆใจมันมีเมียมาไหนใจกันนอนจำกระเทยนะอ๋อปันเก่าเฮ็ดเก่าก็นะ
งามเป็นเฮ็ดก็โพก็
เออ
เก่า
ของเปิ้นของเก่าก็คือของเก่าเนี่ยก็ตื่นปันเพิ่นกับเก่าก็ได้
อืม
ก็ว่าบ่หายทุนกักยมกันเจ้ๆก็เอาคนเด้งนะ ก็เลยเลิกแค่ว่า ก็นะ
มันก็ดีอยู่ตั้ง ทำคือแบบว่าอยู่จำกันเนาะมันก่อมนั่นเนาะเขาก็ทำ
นั่นน่ะ
คนอันดิ้งเขาก็เขาเด็กแค่มาเขาเอง